สวัสดีพี่น้องงามกันนะปะ สวัสดีครับ พบพ้อผมคือเก่าครับ บ่าวสกลคนสว่างนะครับผม แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ มื้อนี้หลังเลิกงานนะครับผม จัดเมนูย่างเนื้อพี่น้อง ย่างเนื้อเนาะ เดี๋ยวรอพี่น้องเข้ามาเบิ่งก่อนจักหน่อย มื้อนี้บ่าวสกลมีแนวมาแจกพร้อมเลยครับ มีแนวมาแจกพร้อม ไผเข้ามาคนแรก แจกเลยครับ ไผเข้ามาคนแรก คอมเมนต์คนแรก แจกเลยครับ เนาะ เข้ามาแล้วบ่
เข้าไปแล้ว
สวัสดีพี่ยุทธพงศ์นะครับ พี่ยุทธพงศ์ส่งที่อยู่มานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเสื้อไปให้นะครับผม เสื้อบ่าวสกลคนสว่างนะครับผมเนาะ ส่งที่อยู่เบอร์โทรมาให้ผม เดี๋ยวผมจะส่งเสื้อ ผมเฮ็ดเสื้อเนาะ พี่เข้ามาเบิ่งคนแรก ผมจัดให้พี่เลย สวัสดีพี่หนุ่มดวงดีด้วยนะครับ กำลังก่อไฟอยู่ นี่ครับ ก่อไฟย่างเนื้อ คือจะได้เห็นแบบเสื้อผมแล้วเนาะ เสื้อไอ้ผมสกรีนข้างหลังว่าไอ้ช่องยูทูบบ่าวสกลคนสว่างนะครับ เฮ็ดมาบ่หลายครับ ลองเฮ็ดมาเบิ่ง 10 ตัวพี่น้อง 10 ตัว 10 ตัว พี่ยุทธพงศ์นี่มีเฟซผมบ่ มีเฟซผมบ่ ตอบผมเนี่ย ถ้ามีเฟซผมทักมาทางเมสเซนเจอร์เลย
ซาดี อารุณสวัสดิ์ครับ
บุหรี่ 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 จังไรไอ้ ไปโดนลิขสิทธิ์เขา
บ่อยากเข้ากล้องนะ ไม่รู้นะ เมา
ไม่มีครับพี่ ทักมาเป็นหมู่ผมเนี่ยครับ ชื่อเฟซผมว่าเมธีช่วยแก้วครับผม แล้วผมจะรับเป็นหมู่แล้วก็ส่งที่อยู่มาเลยครับ ที่อยู่มา เดี๋ยวผมจะส่งเสื้อไปให้นะครับ FC จากทหาร <laughs> นราธิวาสเด้อครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณเก้าคนดูนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนครับ มื้อนี้จัดย่างเนื้อครับผม ย่างเนื้อแซ่บๆครับ ย่างเนื้อ
ไข่พร้อม
ย่างไข่พร้อม ย่างเนื้อพร้อม
มาขายจะไปใส่ปะ
FC บุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับ FC จากบุรีรัมย์นะครับผม พี่สายสมรนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนาะ สวัสดีพี่ทิวาพรด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม
โอเค
วันนี้มาครับทีมงานนะครับผม หลายๆท่านนะครับ หนึ่งในนั้นมีเชฟเก่งครับ นั่งตรงนี้ เชฟเก่งตำแตงนะครับบัดนี้
สวัสดีครับ
จี้ข้าวดี จี้ข้าวจี่นะครับ บ่าวสกลว่าซั่น ข้าวจี่มีบ่มื้อนี้ มื้อนี้เมนูบ่มีครับผม
ยังบ่ฮอดเวลา ยังบ่ฮอดเวลา
ข้าวจี่ยังบ่ฮอดเวลาครับ
หลังจากกันไปเที่ยวกันมา ขี่จักรยานเนาะครับเนาะมื้อนั้น
แม่น คลิปผมลงไปล่าสุดนะครับ พาพ่อใหญ่เก่งเรา
ทำแม่
ไปออกกำลังกาย ไปทดสอบสมรรถนะจักรยานพี่น้อง
ว่าเรื่อง
พอดีบ่าวสกลซื้อใหม่ ได้ปั่น
ขี่บ่ทันผมหรอกครับ
บ่ทันแล้วออกหน้าเฮาริ้วๆเว้ยโอ้ยบ่ท่ากันเลยแม่ขากลับนี่บ่เห็นรถหลังเลย
รถผมคันใหญ่ครับ
<laughs> ไปไวอีหลี
มันคือค่าไปหรือเปล่า
ครับผม
ค่าไปนี่โอ้ท่าเด้ท่าเด้ว่าสิ
เอาไปก็บ่ทัน
ครับผมได้ครับโอเคครับ
รถมันคันใหญ่กว่าเรา
อย่าลืมทักมานะครับพี่ยุทธพงศ์นะครับผม
แซ่บเลย
ได้รับเสื้อ จากผมนะครับบ่าวสกลคนสว่างไปหนึ่งตัว เสื้อ นะครับผม ผมเห็ดมา10ตัวรอบนี้ เห็ดเสื้อเป็นเสื้อ
อยู่เข้ามาทันเนาะทางไปเลย
เขาเรียกว่าเสื้ออย่างนี้เสื้อคอปกบ่
เอ้ย
ครับ กะ เห็ดมา10ตัวลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเห็ดมา10ตัวกัน
เมียวเมียว
ครับผม มาทางเนื้อบัดนี้ครับปีย่างเนื้อจักน้อย ครับเป็นวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลคือเก่าครับผมเนาะบรรยากาศ ชื่อเฟซอะไรครับพี่ เมธีช่วยแก้วครับภาษาไทยครับผมเมธีช่วยแก้วภาษาไทยครับผม ที่เห็นหน้าผมเปิ้นๆอยู่หันแหละครับ แอดมาเป็นหมู่เลยครับเดี๋ยวผมไปหลับครับผมลงไลฟ์สดนี้ผมไปหลับแล้วก็ส่
เครื่องนั้นบ่เครื่องมันเหยาะเด้อ
งมาเลย ครับผม แจกผมน้ำแน่ครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ3ตัวหรือ4ตัวเนาะเดี๋ยว ผมจะเอามาไว้เล่น ไว้ ไลฟ์สด คนแรกที่ได้นี่คนแรกที่เข้ามาคอมเมนต์ผมนี่ผมให้เลยคนแรกครับผม ครับ เสื้อตัวนี้ก็ ราคาอาจจะบ่มากมายครับผมประมาณเกือบ400 บาทตัวนึงเนาะครับผมเนาะมันเป็นเสื้อคอปกไหมครับ เสื้อ เป็นเสื้อเชิ้ตบอกเอิญเนอะ คอปก โอ้ทางนึงกินอย่างเดียวพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งกันเลยพี่น้องโอ้ยตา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 ย
เยอะอยู่
มาพี่น้องมาจูเนื้อ ครับผม นี่ครับจูเนื้อครับผม ขออนุญาตกินก่อนพี่น้อง จับกล้องก่อน จูเนื้อครับ
ยังเหมือนเดิม
ผมเป็นจูดอกย่างอยู่ย่าง
จังเหมือนเดิม ทีมงานคุณภาพ
ปิ้งไข่พ่อพี่น้อง ไข่ปิ้ง
เอ้ยคิดว่า กลับใหม่ๆเนาะ ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ๋อ <laughs> มีให้แล้วก้อยเมาแล้วนี่
เชฟกุ้งครับเชฟกุ้ง มื้อนี้วันหยุดเพิ่นตัว หอบออกมาจาก
วันหยุดครับวันหยุดวันนี้พักผ่อน
ห้องโอ้ยบ่แม่นอิหยังอาราเบ้เลยครับ มากินย่างเนื้อกันครับ แซ่บๆครับบ่าวทุกคนแล้วก็ทีมงานฟาร์มไก่ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
หา ว่ากินสิมันอิ่มหมดดิกินไปมา
อิ่มเลย
เนาะ
ถ้าทีมงานจะน้อยก่อน
เดี๋ยวพาเบิ่งเชฟเก็ม ตำบักแตงพี่น้อง เอ้า ว่าสิพาเบิ่งการตำบักแตงแล้วเหรอพี่น้อง
แล้วเหรอครับ ข้าวเดียวเท่านั้น
ไป พี่น้องไป
แล้วเหรอครับ ตำนรกครับ เพิ่งจะสีเหรอตรงนั้น
แล้วแล้ว
ข้าวเดียว
ว่าสิพามาเบิ่งตำบักแตง ภาษาไทยครับผม ภาษาไทยครับ ภาษาไทยครับผม เมธีช่วยแก้วภาษาไทยครับ สระเอมอม้า ทอธงสระอีครับผม เมธีช่วยแก้วครับผม ภาษาไทยนะครับ
โอ้
โควิดยังหลายบ่ครับ ที่นั่น โควิดเฮาหลายบ่ฮะ
บ่มี
บ่ค่อยมีนะ
หลายบ่ บ่ได้ออกไปไสเนาะ
บ่ น่าจะบ่ค่อยมีนะครับ บ้านนี้ ถ้ามีเพิ่นจะแจ้งมานะครับ แจ้ง แจ้ง
ประเดิม
ประเดิมก่อน เชฟเก่งให้ประเดิมตำแตงพี่น้อง
ชี้ทดเทือนเนี่ย
อื้อหือ แซ่บหลายนัวหลาย
เอาเด้อ ไปซอยกันนะ
มาซอยมา
จริงๆ ซอยยังไงวะ
นะครับ เมนูมื้อนี้มีตำแตงแล้วก็ต้มไส้
ต้มขม
เอิ้นไอ้กอย่าแล้วบ่
สูตรน้องบัว สูตรน้องบัว ต้มขม
เดี๋ยวผมไปเอิ้นต้นทางพี่โลกกัน ดูแลสุขภาพกันเด้อครับ ขอบคุณครับผม มาเอิ้นไอ้ต้นทางพี่โลกกันครับ กอย่า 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 กินข้าวเด้อ กินข้าว บรรยากาศครับผม บรรยากาศแรงงานไทยในอิสราเอลครับ กินข้าวกินน้ำ มื้อนี้มาโต้ลมหนาวพี่น้อง มากินข้างนอกครับผม เพราะว่าย่างเนื้อไปนำนะครับ ก็เลยกินข้างนอกกันนะครับ
โอ้ย เบาๆ ไปโรงพยาบาลเลย ตายเอ้ย
ขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับผม เห็นแล้วบ่ครับ พี่ยุทธพงศ์ครับผม เห็นเฟซผมแล้วบ่ ตอบผมเนี่ยครับ เห็นเฟซผมหรือยังครับผม นี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ
โอ้ย แดงด้วยซ้าย
โอเคครับ โอเค ส่งชื่อที่อยู่ เบอร์โทรมานำนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะส่งเสื้อไปให้ครับผม เสื้องามๆ ไปให้ครับผม ได้เสื้อแล้วก็อย่าลืมใส่มาอวด ส่งมาให้ผมเบิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง ครับผม เฮ้ย
ไปบุแฮงเลยเนี่ย
เฮ็ดตำแตงแล้วบัดนี้ ตำแตงไข่ต้ม
บ่ตื่นได้บ่ต้นน่ะ
มากิน บ่ตื่นเลย ครับมากินข้าวนำกันครับนี่ครับบรรยากาศ มื้อนี้มาเอาบรรยากาศนะครับผม
ไม่เบียร์ไปเบียร์ไม่มี
เอาบรรยากาศตำหมักแตงไข่ต้ม
มา
ไข่ปิ้งไหม ย่างเนื้อพร้อม
มือเนี่ยพักผ่อนเด้
พริกนี่โคกับบ่แม่นหน่อยแล้ว
ตัวปลักล่างซ่อนเป็นไข่เลยเนาะ
แม่นเย็นเลย เดี๋ยวให้พี่น้องกันเดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวกันเนาะ ครับตำแตงครับผม
ป้าบูวามมาได้เลยเนาะ ตรงวะพี่
เย็นแล้ว
โอ้
เย็นเอาอีหลี
เสื้อปานไหนวะ เย็นที่ไหนนี่
บัดนั้นอยากว่าอยากกินฮ้อนๆเด้บัดนี้
มือเบี้ยนกูก็
แม่นได้แม่นส่งเวียนดิตอนนี้ส่งตอนนี้ละส่งเวียนละ
มาหนึ่งในวันนี้
หืม
มาหนึ่งในวันกลับบ้านมาหนึ่งในวัน
อย่า ไอ้ยังไงกินตำต้มใส่บ่แม่นกินตำกล้วย
ส่วนมาพี่
ตำแตงครับ
อืม ยังบ่
ย่างเนื้อ
หมูฮ้อนหรือเปล่าเนี่ย
นั่งไอ้
มันจริงไหม
นั่นเนาะ
ข้าวเหนียว ตอนนี้อิสราเอลยังบอกค่ำนะครับผมตอนนี้เวลา 5:38 นาทีครับ
เดี๋ยวบ่ายกันนะ ไงนึง เอาไปซุกยังไงนะ คืออะไร ดูนะกว่า
กินอย่างนอนนุ่ง <laughs> กินตำบักแตงครับผมตำบักแตงปิ้งเนื้อครับ สวัสดีครับพี่นางสมหวังนะครับ
ก็ลืมรู้เลย
ตอนนี้ผมเหลือเสื้ออยู่ประมาณ3ตัวครับผม อย่าลืมร่วมมา ร่วมสนุกกันนะครับผมเวลา ผมไลฟ์สดคนแรกที่มาเข้ามาคอมเมนต์ผมให้เสื้อตัวนึงนะครับผม ครับ เสื้อยืดนะครับ เมื่อหลังลาบเป็ดกินให้เบิ่งแน่เป็ดบ่มีนะครับเป็ดหายากครับผม สวัสดีพี่ จันสายโพด้วยนะครับ เป็ดบ่มีนะครับหายากครับผม ตั้งแต่ผมมานี่ปีนึงผมได้กินเทื่อเดียว ไปเอาเป็ดมาจาก แคมป์เก่าครับผมไปเอามาจากไอ้ แคมป์ทีมงานดัดป่าครับผม ว่างเก่าที่ทำงานนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามา คอมเมนต์นะครับผมนะ ผมว่าจะ ขออนุญาตไปกินข้าวแล้วครับ ตั้งกล้องไว้เลยบ่ ให้ผมลงเลยหรือว่าตั้งกล้องไว้ครับ ขอลงเลยแล้วกันเนาะครับผมเนาะ ส่วนทางพี่โลกนอนครับผม เอื้อนมากินข้าวนอนหลับแล้ว ครับผม ครับ ขอลงไป คลิปนี้ขอลงไปกับภาพนี้เลยครับผมเนาะ อย่าลืมติดตามนะครับ บ่าวสกลคนสว่างนะครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ่าวสกลคนสว่าง แล้วก็ทีมงานฟาร์มไก่ทุกๆท่านนะครับผมเนาะ
ไหน ปิดแล้วบ่ ปิดแล้วบ่
อันนี้ก็ไว้ให้ภรรยาติดตามจักหน่อยแม่นบ่เพื่อน
ฮะ
ให้ภรรยาติดตามความเคลื่อนไหว
ครับ
เฮ้ย ครับ อาจารย์ โอ้ เบาค่อยเนาะ ครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันไลฟ์สดหน้าครับ ไลฟ์สดนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
ต่อ